นอกจากนี้ค่ะพี่สาวหน่อยในช่วงที่เราท่องเที่ยวปีใหม่กันอยู่เนี่ยมีหลายหน่วยงานนะคะที่จะต้องอยู่ทำงานเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่ๆทหารค่ะเดี๋ยวจะพาไปแลบรรยากาศนะคะเยี่ยมเยี่ยมพี่ทหารกันสักนิดค่ะโดยผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2นะคะได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลขณะที่บริเวณชายหาดยังปักธงแดงอยู่เลยนะคะเนื่องจากว่าคลื่นลมในทะเลเนี่ยค่อนข้างแรงค่ะ ที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและรักษาความปลอดภัยชายหาดสงขลาไลฟ์การ์ดถนนชลาทัศน์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2พร้อมด้วยคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนของกองทัพเรือเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในห้วงเทศกาลปีใหม่พร้อมกับมอบกระเช้าเครื่องอุปโภคบริโภคและการเหรียญหลวงปู่ทวดเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ ทางนี้นะคะศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่2ก็ได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่2ตั้งจุดบริการประชาชนห่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ไปจนถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 ที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและก็รักษาความปลอดภัยชายหาดสงขลาไลฟ์การ์ดถนนชลาทัศน์เพื่ออำนวยความสะดวกและก็บริการประชาชนทางในด้านของการแพทย์รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยบริการสอบถามเส้นทางการแจ้งเหตุช่วยเหลือประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทางทะเลรวมถึงบริการอื่นๆด้วยค่ะ
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2ก็ได้บอกค่ะว่าทัพเรือภาคที่2ได้บูรณาการกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค2หรือว่าโซนชนภาค2นะคะแล้วก็เทศบาลนครสงขลาจัดกำลังพลมาปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนการบริการทางการแพทย์แนะนำเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงการดูแลทางทะเลซึ่งก็จะมีเรือแล้วก็เจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดเนี่ยคอยดูแลแล้วก็ช่วยประชาชนขณะที่ทางเทศบาลนครสงขลาค่ะก็ได้ปักธงแดงไว้บริเวณชายหาดนะเนื่องจากว่าคลื่นลมเนี่ยค่อนข้างแรงนะคะ